ออกพรรษาแบบ ฝนจะหมด
เช้าแล้ว เช้าแล้ว ครับผม
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
<laughs>
ไม่อะไร ไม่เอา ไม่อะไร
ครับ ไม่มีเงิน
ไม่เอา ไม่เอา
จากฟ้ายามเย็น แสงลำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหค เหินลมกลางเวหา ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ไปน้อพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่น้อ ทำนองหลายร้องหลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคิดฮอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คิดพ้อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เซาแต่เช้าฮอดค่ำ มาไกลหลายปีติดต่อ อยู่ กทม. บ่ได้ฟังลำ คืนนี้แม่นแคนให้ถาม ว่าลืมทางเมือบ้านแล้วไป แม่นผู้ใดเป็นคนเป่าแคนกะซ่าง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแฮงใจหลาย คนอยู่แม่นฉัน ยังเป่าแคนหวานสมบ่ย้านอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ ออนซอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน หลายสุดสะแนน เสียงแคนแล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคน ช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจไกลบ้าน